มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศขายออนไลน์ไม่แจ้งราคา ให้อินบ็อกซ์ถาม ปรับ หนึ่งหมื่น คนแจ้งได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราชกิจจาประกาศขายออนไลน์ไม่แจ้งราคาให้อินบ็อกซ์ไปถาม ปรับ หนึ่งหมื่น นะคะ คนแจ้งได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ เจ็ดสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการแสดงราคาและรายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้า และก็บริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์ความว่า ตามที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการได้ออกประกาศ คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการฉบับที่ หนึ่งศูนย์สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องการแสดงราคาและก็รายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์ ลงวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสในการเปรียบเทียบราคาหรือว่าค่าบริการ ก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าหรือใช้บริการไปแล้วนั้น โดยที่คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการ ได้พิจารณาทบทวนมาตรการแสดงราคาและก็รายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้า และบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์แล้ว เห็นควรคงมาตรการแสดงราคาและก็รายละเอียดดังกล่าวต่อไปค่ะ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า วงเล็บ ห้า มาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติ ว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจึงออกประกาศดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ประกาศฉบับนี้ให้ใช้บังคับในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศเป็นต้นไป เว้นแต่จะมีการออกประกาศฉบับใหม่ ข้อ สอง ให้ยกเลิกประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ หนึ่งศูนย์สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง การแสดงราคาและก็รายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์ ลงวันที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สาม ในวันประกาศนี้ ผู้ประกอบธุรกิจได้แก่ ผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าหรือว่าบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์ ข้อ สี่ ให้ผู้ประกอบการธุรกิจแสดงราคาจำหน่ายค่าบริการ รวมถึงประเภทชนิด ลักษณะ ขนาด น้ำหนัก และรายละเอียดของสินค้าหรือว่าบริการนะคะ โดยการเขียน พิมพ์ หรือว่ากระทำให้ปรากฏด้วยวิธีอื่นใดในระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าระบบออนไลน์ของผู้ประกอบธุรกิจนั้น ในลักษณะที่ชัดเจนครบถ้วน เปิดเผย สามารถอ่านได้โดยง่าย การแสดงราคาจำหน่ายสินค้าค่าบริการตามวรรคหนึ่ง ให้แสดงราคาต่อหน่วย ราคาหรือค่าบริการนั้นจะมีตัวเลขภาษาใดก็ได้ แต่ต้องมีตัวเลขอาราบิกอยู่ด้วย สำหรับข้อความหรือว่ารายการแสดงควบคู่กับการราคาจำหน่ายหรือว่าค่าบริการต้องเป็นภาษาไทย แต่จะมีภาษาอื่นด้วยก็ได้ค่ะ ข้อที่ห้า กรณีที่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกเหนือจากราคาจำหน่ายสินค้าหรือว่าค่าบริการ ที่ให้บริการแสดงไว้ตามข้อสี่ ผู้ประกอบธุรกิจจะต้องแสดงค่าใช้จ่ายดังกล่าวให้ชัดเจนครบถ้วนและเปิดเผย โดยแสดงไว้ควบคู่กับการแสดงราคาจำหน่ายสินค้าหรือค่าบริการที่ให้บริการค่ะ ข้อหก การแสดงราคาจำหน่ายปลีกสินค้าหรือค่าบริการที่ให้บริการตามข้อสี่ ต้องแสดงให้ตรงกับราคาที่จำหน่ายหรือค่าบริการที่ให้บริการนะคะ ความในวรรคหนึ่ง มีให้ใช้บังคับกับกรณีผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายหรือให้บริการแก่ผู้ซื้อต่ำกว่าราคาจำหน่าย หรือค่าบริการที่แสดงเอาไว้ค่ะ ประกาศณวันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงชื่อจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประธานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากรมการค้าภายในระบุว่ากรณีผู้ขายสินค้าออนไลน์ ไม่แจ้งราคาผ่านช่องทางที่จำหน่าย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ และเว็บไซต์ แต่จะให้ Inbox เข้ามาสอบถามราคาแทนนั้นจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้แจ้งเบาะแสจะได้รับสินบน นำจับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าปรับ เช่น หากโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาท ผู้แจ้งเบาะแสจะได้รับเงินส่วนแบ่ง สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งหลักฐานที่ต้องเตรียมได้แก่ ข้อความที่พูดคุยกัน การแจ้งราคาทาง Inbox รวมถึงบัญชีธนาคารของคนขาย เพื่อความสะดวกต่อการนำจับค่ะ หากผู้พบเห็นกระทำความผิดดังกล่าวสามารถแจ้งข้อมูลหรือว่าร้องเรียน ได้ที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์หรือว่าอีเมล หนึ่งห้าหกเก้า แอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ